สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็เอาเรื่องของโปเกมอนที่มี2ธาตุในตัว แต่ธาตุของมันไม่ค่อยจะเหมาะที่จะอยู่ด้วยกัน หรือพอมาอยู่ด้วยกันแล้วไม่ work มาให้รับชมกันนะครับ ไม่ work ที่ว่าก็คือพอมาจับคู่กันแล้วทำให้มันมีจุดอ่อนมากขึ้น หรือแพ้ธาตุมากกว่าเดิมนั่นเอง มาดูกันดีกว่าครับว่ามีธาตุคู่ไหนบ้าง เริ่มที่ธาตุหินกับมืดกันก่อนเลยครับ อย่างเช่นบันกิลัส ปกติแล้วธาตุหินเพียวๆก็แพ้ทางเยอะอยู่แล้วนะครับ เพราะแพ้ถึง 5 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช ต่อสู้ ดิน และเหล็ก ส่วนธาตุมืดนั้นแพ้ 3 ธาตุคือ ต่อสู้ แมลง และ fairy พอ2ธาตุนี้มาจับคู่กันก็ไม่ช่วยกันกลบจุดอ่อนเท่าที่ควรนะครับทำให้มันแพ้ธาตุถึง 7 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช แมลง ดิน เหล็ก fairy และโดนต่อสู้ 4 เท่า ส่วนธาตุที่ต้านทานมี 6 ธาตุด้วยกันคือ ปกติ บิน ไฟ พิษ มืด และผี ถึงจะต้านทาน 6 ธาตุที่เป็นส่วนดีนะครับ แต่การแพ้ธาตุถึง 7 ธาตุนั้นก็เป็นแผลที่ใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงมันจะแพ้ทางเยอะก็ใช่ว่ามันจะไม่เก่งนะครับ เพราะมันยังมีปัจจัยอื่นๆอีก ที่จะตัดสินว่าโปเกมอนตัวนี้เก่งหรือไม่เก่ง เช่น stat หรือ ability โดยบันกิลัสก็ถูกเอามาใช้แข่งในทีมทรายอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าอยู่ในทรายแล้วพลังป้องกันพิเศษเพิ่มนั่นเองทำให้พอจะทนมือทนเท้าได้หน่อยนะครับ ไปที่ธาตุต่อไปครับธาตุหินกับต่อสู้ อย่างเช่นเทราคิออน ก็เหมือนเดิมนะครับธาตุหินที่แพ้ทางเยอะอยู่แล้วถึง 5 ธาตุคือน้ำ พืช ต่อสู้ ดิน และเหล็ก ส่วนธาตุต่อสู้นั้นแพ้อยู่ 3 ธาตุด้วยกันคือ บิน พลังจิต และ fairy พอ 2 ธาตุนี้มาจับคู่กันแล้วก็มาช่วยกันกลบจุดอ่อนเหมือนเดิมนะครับทำให้มันแพ้ธาตุไปถึง 7 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช พลังจิต ดิน เหล็ก ต่อสู้ และ fairy ส่วนธาตุที่ต้านทานมี 6 ธาตุคือ ปกติ แมลง ไฟ พิษ หิน และมืด ก็เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะต้านทานถึง 6 ธาตุ แต่การแพ้ธาตุถึง 7 ธาตุด้วยกันนี่ ผมมองว่ามันเยอะเกินไปนะครับ เกือบจะครึ่งหนึ่งของธาตุที่มีเลยทีเดียว ไปที่ธาตุต่อไปครับ ธาตุน้ำแข็งกับพลังจิต อย่างเช่นลูจูล่า ธาตุน้ำแข็งเพียวๆนั้นแพ้ธาตุอยู่ 4 อย่างด้วยกันนั่นก็คือ ไฟ ต่อสู้ หิน และเหล็ก ส่วนพลังจิตแพ้อยู่ 3 อย่างคือ แมลง ผี และมืด พอมาจับคู่กันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุถึง 6 ธาตุด้วยกันคือ แมลง ไฟ หิน มืด เหล็ก และผี และมันยังต้านทานแค่ 2 ธาตุเท่านั้นคือธาตุของตัวเองนะครับ ก็คือน้ำแข็งกับพลังจิต เรียกได้ว่าแพ้ทางเยอะแล้วก็ไม่ค่อยต้านทานธาตุอื่นๆอีกด้วย ลูจูล่าจึงเป็นอีกตัวที่ไม่ค่อยถูกเอามาเล่นเท่าไหร่นะครับ ธาตุต่อไปครับ ธาตุพืชกับมืด เช่น ดาเทงุ ปกติแล้วธาตุพืชนั้นแพ้ทางก็เยอะอยู่แล้วนะครับ เท่าธาตุหินเลยคือ 5 ธาตุ คือ ไฟ น้ำแข็ง พิษ บิน และแมลง ส่วนธาตุมืดนั้นแพ้ 3 ธาตุคือ ต่อสู้ แมลง และ fairy พอมาจับคู่กันแล้วก็ยังทำให้มันแพ้ธาตุถึง 7 ธาตุด้วยกันคือ บิน ไฟ พิษ ต่อสู้ fairy น้ำแข็ง และโดนแมลง 4 เท่า ส่วนธาตุที่ต้านทานมี 7 ธาตุเช่นกันคือ น้ำ พืช ดิน มืด ไฟฟ้า ผี และพลังจิต ถึงจะต้านทานเยอะยังไง แต่การแพ้ทางถึง 7 ธาตุนั่นก็ไม่ใช่เรื่องดีอยู่ดีนะครับ แต่ถามว่าธาตุคู่นี้มีตัวเก่งๆไหม ก็มีนะครับ อย่างเช่นเจ้ามัสเคเนีย starter พืชใน Gen 9 ของเรา ที่มันเก่งนั้นเป็นเพราะมันมี speed ที่สูงมาก แล้วก็มีท่าประจำตัวที่ทำให้cri 100%อยู่นั่นเองนะครับ ไปที่ธาตุต่อไปครับ พลังจิตกับพืชอย่างเช่นนัชชี่ ธาตุพลังจิตแพ้อยู่ 3 ธาตุคือแมลง ผี และมืด ส่วนธาตุพืชนั้นแพ้ 5 ธาตุคือ ไฟ น้ำแข็ง พิษ บิน และแมลง พอมาจับคู่กันแล้วก็ทำให้มันแพ้ธาตุถึง 7 ธาตุด้วยกันคือ บิน ไฟ พิษ มืด ผี น้ำแข็ง และแพ้แมลง 4 เท่า ส่วนธาตุที่ต้านทานมี 6 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช พลังจิต ดิน ต่อสู้ และไฟฟ้า ก็เป็นการจับคู่ที่ทำให้แพ้ถึง 7 ธาตุอีกแล้วนะครับ ธาตุคู่นี้จึงเป็นอีกคู่ที่หาที่ยืนยากมากในการเล่น ไปที่ธาตุต่อไปครับ ธาตุพืชกับน้ำแข็ง เช่นยูกิโนโอ ธาตุพืชมาอีกแล้วนะครับ แพ้ถึง 5 ธาตุคือไฟ น้ำแข็ง พิษ บิน และแมลง ส่วนธาตุน้ำแข็งแพ้ 4 ธาตุคือ ไฟ ต่อสู้ หิน และเหล็ก พอมาจับคู่กันแล้วก็ทำให้มันแพ้ธาตุถึง 7 ธาตุด้วยกันคือ บิน แมลง พิษ หิน ต่อสู้ เหล็ก และแพ้ไฟ 4 เท่า ส่วนธาตุที่ต้านทานมี 4 ธาตุคือ น้ำ พืช ดิน และไฟฟ้า ถึงจะแพ้ธาตุเยอะแต่โปเกมอนอย่างยูกิโนโอก็ถูกเอามาแข่งในทีมหิมะบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมี ability เรียกหิมะที่โปเกมอนน้ำแข็งไม่กี่ตัวที่มี ability นี้ หรือพูดง่ายๆว่าเขาไม่มีตัวเลือกมากนักนั่นเองนะครับ ก็เลยต้องเอาตัวนี้มาเล่น ไปที่ธาตุต่อไปครับ ธาตุหินกับดิน เช่น โดไซดอน จริงๆก็มีหลายตัวเลยนะครับ เช่น อิชิซูเปเตะหรืออีวาร์คธาตุหินอีกแล้วที่แพ้ 5 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช ต่อสู้ ดิน และเหล็ก ส่วนธาตุดินแพ้ 3 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช และน้ำแข็ง พอมาจับคู่กันแล้วก็ทำให้มันแพ้ธาตุมากขึ้นเป็น 6 ธาตุคือ ดิน ต่อสู้ เหล็ก น้ำแข็ง และแพ้น้ำกับพืช 4 เท่า ใครเคยเล่นภาคเก่าๆก็น่าจะคุ้นเคยกับการเก็บเลเวลกับอิชิซูเปเตะในถ้ำกันดีนะครับ ถ้าเลือกโปเกมอนเริ่มต้นเป็นพืชกับน้ำนี่เก็บเลเวลสบายเลย ส่วนที่ธาตุคู่นี้ต้านทานก็มี 6 ธาตุด้วยกันคือ ปกติ บิน ไฟ หิน พิษ และไฟฟ้า การโดน 4 เท่าถึง 2 ธาตุนี่เป็นจุดอ่อนใหญ่มากเลยนะครับ แล้วยิ่งธาตุที่แพ้เป็นธาตุสามัญด้วยทำให้โปเกมอนหินกับดินไม่ค่อยจะถูกหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่ ถ้าคุณไม่ชอบจริงๆนะครับ ไปที่ธาตุต่อไปครับ ธาตุหินกับน้ำแข็ง เช่นอามารูลูก้า ธาตุหินอีกแล้วนะครับ แพ้ 5 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช ต่อสู้ ดิน และเหล็ก ส่วนธาตุน้ำแข็งแพ้ 4 ธาตุคือ ไฟ ต่อสู้ หิน และเหล็ก พอมาจับคู่กันแล้วก็ทำให้มันแพ้ธาตุมากขึ้นเป็น 6 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช ดิน หิน และแพ้ต่อสู้กับเหล็ก 4 เท่า ส่วนธาตุที่ต้านทานมี 4 ธาตุด้วยกันคือ ปกติ บิน พิษ และน้ำแข็ง การแพ้ธาตุถึง 6 ธาตุ แถมยังโดน 4 เท่าไป 2 ธาตุนี่ก็คือจุดอ่อนที่ใหญ่โตมากนะครับ อามารูลูก้าจึงเป็นอีกหนึ่งตัวที่แทบไม่ถูกหยิบมาเล่น ถึงแม้จะมี ability เรียกหิมะเหมือนกับยูกิโนโอ แต่ยูกิโนโอก็ยังดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็โดน 4 เท่าแค่ธาตุเดียว ไปที่ธาตุต่อไปครับ ธาตุแมลงกับพืช พืชกับหินนี่ไปจับคู่กับธาตุอะไรก็ไม่ดีไปซะส่วนใหญ่เลยนะครับ คราวนี้มาจับคู่กับธาตุแมลงที่แย่อยู่แล้วก็ทำให้มันแย่กว่าเดิมเข้าไปอีก อย่างเช่นพาราเซก ด้วยความที่ธาตุพืชแพ้ 5 ธาตุด้วยกันคือ ไฟ น้ำแข็ง พิษ บิน และแมลง ส่วนธาตุแมลงแพ้ 3 ธาตุด้วยกันคือ ไฟ บิน หิน พอมาจับคู่กันแล้วก็ทำให้มันแพ้ธาตุมากขึ้นเป็น 6 ธาตุด้วยกันคือ แมลง พิษ หิน น้ำแข็ง และแพ้บินกับไฟ 4 เท่า ส่วนธาตุที่ต้านทานมี 5 ธาตุด้วยกันคือ น้ำ พืช ดิน ต่อสู้ และไฟฟ้า เป็นคู่ธาตุที่โดน 4 เท่า 2 ธาตุอีกแล้ว และนอกจากนี้โปเกมอนอย่างพาราเซกยังมี ability Dry Skin ที่ทำให้มันสามารถดูดน้ำได้ แต่ก็ต้องแลกกับการโดนไฟแรงมากขึ้นอีก 25% เป็น 5 เท่า เรียกได้ว่าโดนสะเก็ดไฟก็ตายแล้วนะครับ ไปที่ธาตุสุดท้าย อันนี้แถมนะครับ คือธาตุพลังจิตกับผี อย่างเช่นลูนาอาร่า ธาตุพลังจิตแพ้ 3 ธาตุด้วยกันคือ แมลง ผี และมืด ส่วนผีแพ้ 2 ธาตุด้วยกันคือ ผีและมืด พอมาจับคู่กันแล้วทำให้มันแพ้ธาตุน้อยมาก เหลืออยู่แค่ 2 ธาตุ ตัดแมลงออกไปคือเหลือผีกับมืด ก็เหมือนจะดูดีนะครับ แต่หารู้ไหมว่า 2 ธาตุที่แพ้นี่โดน 4 เท่าทั้งคู่นะครับ โดน 2 เท่านี่ยังพอทน แต่นี่โดน 4 เท่าเลยนะครับ จึงเป็นความตลกร้ายนิดนึงนะครับ ที่โปเกมอนจันทราอย่างลูนาอาร่าจะกลัวทั้งผีและความมืดที่เป็นสิ่งเกี่ยวข้องกับตอนกลางคืน แบบนี้จะออกมาตอนกลางคืนได้ไหมครับเนี่ย และทั้งหมดนี้ก็คือธาตุของโปเกมอนที่ไม่ควรมาอยู่ด้วยกัน สรุปได้ว่าธาตุพืชกับหินนี่ไปจับคู่กับธาตุไหนก็ไม่ค่อยดีนะครับ ส่วนใครคิดว่ามีธาตุคู่ไหนที่ไม่เหมาะที่จะมาอยู่ด้วยกันอีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ